วันนี้เราก็ จะมา ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะ ทำได้สักอย่างแล้วกัน งั้นจะไป รีวิวสีนะ แบบนี้นะ ก็เปิดประตูก่อน ขอไปห้องยาก่อนนะตรงนี้ยามาหรือยัง เดี๋ยวก็ต้องระวังแมวด้วยนะคะแมวแค่เด็ก
ผมจะขอ1คะแนนแรกจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ได้เรียบร้อย
1คะแนนแรกจาก
ยายตีมาหรือยัง
ยัง
โอ้ย จะไปรีวิวในห้องแล้วกันนะ
ไปสิไปรอเขาไป
ไม่ ก็ทะเลาะกับยายเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเอง ก็จะ รีวิวสีกันเลยนะคะ ก็จะมีประมาณ 11-12 สีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่สีนะคะเพราะเราไม่ค่อยได้นับนะ ก็จะรีวิวกันเลย จึ๊บ นี่กระเป๋าโคตรใหญ่เลย มา ถ่ายกัน นี่ก็ งาน เจอแล้วมีสกุชชี่ด้วย คิตตี้ ก็งานที่เพิ่งทำไปเมื่อเช้า เอ๊ะ เดี๋ยวเอาไม่ แค่นี้กันนะ ก็จะให้ดูสีนะคะก็ต้องเอาสมุดออกมาด้วย จึ๊บออกมาเลย ทีนี้ก็จะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าหงุดหงิดกับแมวนะคะ ก็ จะเริ่มรีวิวจากหน้าไหนดีเอาหน้านี้แล้วกันนะ มันก็จะขึ้นสีให้ดูนะคะก็จะมาส่องไว้ตรงนี้นะ แต่ก็ส่องไม่ได้นะคะต้องใช้มืองั้นเดี๋ยวจะขึ้นแทนให้แล้วกันนะ ก็จะ
ดูได้ไหม
รีวิวเลยนะคะเมื่อกี้ย้ายขึ้นมาก่อนจุด จะเป็นสีน้ำฟ้านะคะ ก็จะมาลงสีกันเลย ก็บอกสีด้วยนะ ใครโทรมา แป๊บนึงนะคะ จึ๊บ อ่ะเพื่อนโทร ว่าไงเพื่อน
อยู่ไหน
อยู่บ้านทำคลิปอยู่
คลิปแหละจริง
รีวิวสิครับผม
คลิปแหละ ใน TikTok
ขอวางก่อนนะจะทำคลิปต่อ ก็จะเป็นสีน้ำฟ้านะคะเมื่อกี้เพื่อนโทรมาก็ขออภัยนะคะ ก็จะ สีประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็จะไปลองสีนึงกันเลย ก็มีกลิ่นด้วยนะคะ แต่กลิ่นแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะ ก็จะสีแบบนี้เลย รีวิวกันแค่3สีกันก่อนนะคะ เพราะเราอาจ จะต้อง ฟังเพลงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเขียวโทนนี้เลย เราจะแถมให้อีก3สีแล้วกันนะคะ เป็นสีซื้อมาใหม่นะ ก็3สีนี้เลยนะ ส้มน้ำตาลแดง นี่นะ นี่เลย อ่ะ เลย อ่ะ เราก็จะมารีวิวกันเลยนะคะ คือยังไม่ได้ติดแปะป้ายสีนะคะ นี่ก็จะเป็นสีส้ม นะคะ สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อ่ะ ใหญ่ไปแล้ว แล้วก็นี่นะคะ เป็นสีที่เรามี เดี๋ยว EP 2 จะมาต่อใหม่นะคะ บ๊ายบาย